สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็จะมีเมาส์นะครับจากทาง TT Sport นะฮะตัวนี้เนี่ยจะมาในชื่อใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับไม่ได้ว่าเป็นการเปลี่ยนสีหรือว่าเพิ่มสีเข้ามานะฮะก็จะเป็นเมาส์ที่ชื่อรุ่นว่า tt eSPORTS VENTUS นะครับผม นี่ฮะหน้าตาประมาณนี้เลยนะกล่องเนี่ยดีไซน์คล้ายๆกับรุ่นอื่นๆนะคือเป็นสีดำโทนแดงนะครับดำตัดแดงนะฮะแล้วก็ มีตัวเมาส์เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ฟีเจอร์หลักเนี่ยคือเจ้า Ventus เนี่ยเป็นเมาส์2มือนะครับที่สามารถใช้งานได้2มือแล้วก็ ใช้เซ็นเซอร์ของทาง Avago นะครับที่มีDPI สูงสุดที่ 5,700 DPI เป็น Laser Engine นะครับแล้วก็ Air 2 นะครับคือฟีเจอร์ Air 2 เนี่ยคือเขาออกแบบมาให้ตรงอุ้งมือของเราเนี่ยมันเป็นลมผ่านเป็นทางลมผ่านนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเมาส์2มืออย่างที่บอกไว้นะฮะ เปิดกล่องมาปุ๊บก็จะมีเมาส์อยู่ทางด้านในให้เราได้ลองจับลองสัมผัสกันในเรื่องของไซส์ของขนาดนะครับผมทางด้านซ้ายก็จะบอกว่า นะฮะก็จะมีปุ่มสามารถใช้งานได้นู่นนี่มี LED ที่แสดงสถานะความเป็น gaming ตรงนี้นะครับ Air 2 ที่บอกนะฮะก็คือช่องลมที่สามารถผ่านมือได้ทำให้มือเราเนี่ยไม่มีเหงื่อออกง่ายเหมือนกับเมาส์ตัวอื่นๆนะครับนี่ก็คือมันจะเป็นไฟที่แสดงสถานะของ DPI เราด้วยสว่างน้อยสว่างมากอะไรพวกนี้นะฮะก็ว่าไป แล้วก็นี่ครับเป็น Laser Engine จะเซนเซอร์เขาจะไม่อยู่ตรงกลางนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายๆนิดนึงแล้วก็สามารถปรับเรื่องของน้ำหนักได้มีน้ำหนัก 4.5 กรัมอยู่ 3 ก้อนนะครับ วนมาด้านหลังนะฮะคำแนะนำในตัวเมาส์เนี่ยเป็นภาษาทุกภาษาโดยเฉพาะมีภาษาไทยด้วยนะฮะนี่เจ๋งตรงนี้นะแล้วก็หน้าตาซอฟต์แวร์ที่สามารถปรับปรุงได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านของแพ็กเกจนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ นี่ฮะก็จะเป็นแพ็กเกจที่เราคุ้นเคยนี่คือ TT Sport ก็จะแถมถุงใส่ครับเป็นซองใส่ผ้าเนี่ยเป็นกำมะหยี่นะครับ เนี่ย ขนาดที่แบบพอดีกับเมาส์นะเวลาใส่ก็รูดให้เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ผิวด้านในจะเป็น บุอย่างดีนะครับ สักๆมือนิดนึงนะฮะก็ดี นะครับใส่แล้วน่าจะ เป็นมิตรกับเมาส์พอสมควรแล้วก็คู่มือนะครับคู่มือไม่มีอะไรมากด้านในไม่เป็นแผ่นนะครับเป็นแค่คู่มือเทคธรรมดา โอเคนี่ครับตัวเมาส์ tt eSPORTS VENTUS นะครับ ให้ดูจากทางด้านบนก่อนเลยนะทางด้านบนมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีปุ่ม scroll mouse ที่สามารถกดได้นะครับผมแล้วก็ ที่ตัว texture เนี่ยจะเป็นแบบขรุขระด้วยนะครับให้เรารู้สึกดีเวลาเรา scroll mouse เราไปนะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มแยกนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนปรับตั้งให้เป็นแบบเปลี่ยนโปรไฟล์ตั้งให้เป็น Single Key Stroke ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็น DPI Switch ก็คือจะปรับให้เป็น เปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงหรือว่าปรับให้เป็น Rotate ก็ได้คือวนไปเรื่อยๆนะครับผมทางด้านข้างนะครับก็จะเป็นปุ่มทางด้านซ้ายจะมีแค่ปุ่มเดียวนะครับ เช่นกันก็สามารถที่จะตั้งโปรแกรมเข้าไปได้นะฮะ ผิวสัมผัสด้านข้างนี่เป็นพลาสติกนะครับ คือไม่ใช่เป็น rubberized นะฮะทางด้านข้างเป็นพลาสติกธรรมดา นี่ฮะแล้วก็ทางด้านขวาเหมือนกันเลยครับจะมีปุ่มหนึ่งปุ่มแต่ว่าตำแหน่งของปุ่มจะเหลื่อมๆมาปลายๆนิดนึง ให้เรารู้สึกว่าเราเอาปลายนิ้วนางกดอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็นี่ฮะพระเอกหรือว่าดีไซน์ที่เจ๋งที่สุดก็คือเรื่องของ Air Through ครับ ทางด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นช่องลมผ่านไปไหมฮะ แล้วก็ถ้ามองจากทางด้านบน ก็จะมองทะลุด้านในได้ ซึ่งก็จะมีผลในเรื่องของเวลาเราจับเมาส์ไปอย่างเงี้ยนะฮะบางคนนี่เหงื่อออกอุ้งมือบานเลยนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้ระบายลมได้มากขึ้นระบายอากาศได้มากขึ้นนะฮะแล้วก็ผิวสัมผัสทั้งบนทางด้านบนทั้งหมดเนี่ยจะเป็น rubberized นะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือไฟแสดงสถานะที่เขาบอกไว้นะฮะโอเคไงมาดูทางด้านล่างนะครับก็จะเป็นตำแหน่งของเซ็นเซอร์ที่อยู่ทางด้านขวานะครับ จะไม่อยู่ตรงกลางนะครับปกติจะอยู่ตรงกลางกันอย่างนี้แต่ว่าเขามาไว้ทางด้านขวานิดๆหนึ่งขวาของท่านผู้ชมนะครับเปิดฝามา ก็จะเป็นก้อน 4.5 กรัมนะครับ คือพอถอดออกมาแล้วเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่ามันน้ำหนักมันหายไปค่อนข้างเยอะนะครับคือเบาขึ้นเยอะเลยนะฮะ สายสัญญาณนะครับผม เป็นสายถักครับ โอเคเดี๋ยวลองไปดูเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับในโปรแกรมซอฟต์แวร์แล้วก็การใช้งานจริงกันครับ โอเคครับหน้านี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าเจ้า VENTUS นะครับก็คือตัว driver เนี่ยติดตั้งได้ง่ายนะครับติดตั้งแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแล้วเปิดขึ้นมาก็จะเจอหน้านี้หน้าแรกเลยนะครับผมโปรไฟล์สามารถตั้งได้ทั้งหมด5โปรไฟล์นะครับผมแล้วก็ นี่ครับคือการตั้งค่าปุ่มต่างๆให้เป็นคลิกอันนี้คือคลิกคือ default ของเขานะครับซึ่งแน่นอนเราสามารถที่จะปรับแต่งคลิกซ้ายได้เช่นกันนะครับแต่ก็แนะนำว่าให้เป็นปกติของมันไปก็ดีนะฮะ แล้ว scroll up scroll down สามารถปรับได้ทั้งหมดนะครับคือ scroll up เป็นปุ่มอะไร scroll down เป็นปุ่มอะไร หรือแม้กระทั่ง scroll button เองก็คือการกดลงไปตรงกลางนะฮะก็จะปรับได้เช่นกัน right click ก็คือสามารถตั้งได้เช่นกันนะครับผม นี่เรียกได้ว่าตั้งได้ทุกปุ่มนะฮะ ปุ่มทางด้านขวาปุ่มทางด้านตรงกลางนะครับ2ปุ่มแล้วก็ทางด้านซ้ายนะฮะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยผมตั้งให้เป็น single key ครับก็คือกดคีย์บอร์ด1ครั้งเป็นปุ่ม enter นะครับแต่ว่าโปรแกรมเนี่ยเขาจะ detect เป็นชื่อ return นะครับปุ่ม enter นั่นเองนะฮะ แล้วก็หน้า performance นะครับจะสามารถปรับDPI state ได้ถึง4 state ด้วยกัน4 level ด้วยกันนะครับผม นะฮะใครที่เลือกไว้ก็สามารถกรอกตัวเลขไปเลยหรือว่าลากที่แถบอันนี้แถบนี้เลยก็ได้นะฮะแล้วก็ แยก enable ในส่วนของแกน x แกน y ได้เช่นกันนะครับ Lift off control ก็สามารถปรับได้นะฮะก็คือการ detect การตรวจสอบของเซนเซอร์กับตัวระยะของพื้นนะครับ ยิ่งสูงก็จะแบบเวลาเราสะบัดไปก็น่าจะยิ่งช่วยได้เยอะนะครับผม อันนี้ก็คือ default ของเขาคือจะประมาณ 40% นะครับ Polling Rate สามารถปรับได้ตั้งแต่ 125 250 แล้วก็ 500 แล้วก็ 1,000 นะครับผมก็คือเป็นค่ามาตรฐานของเมาส์ส่วนใหญ่นะครับ Light Option อันนี้ไม่ได้มีเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนอะไรนะฮะก็คือสีหลักจะเป็นสีแดงอยู่แล้ว แต่แค่มีให้เปิดปิดเท่านั้นเองนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ใครที่ตั้งค่าผิดไปหรือว่ามีอะไรมั่วๆไปก็สามารถที่จะกดรีเซ็ตได้ทางด้านบนนะครับผม คือรีเซ็ตค่าทุกอย่างให้เป็นค่าโรงงานเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็ตั้งเมาส์ไว้ที่800 DPI แล้วก็ 500 Hz นะครับ เดี๋ยวเราลองมายิงกันดูครับ เดี๋ยวเราลองจับเจ้าตัว Ventus เนี่ยมายิงกับ CSGO นะครับ ก็เป็นเกมที่ผมเล่นประจำอยู่แล้วนะ น่าจะได้จูนกันง่ายๆนะครับผม โดย setting ที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็น 800 DPI กับ 500 Hz นะครับผม นี่เข้ามาทดสอบกับ แบบออฟไลน์นะฮะ ยิงกับบอทนะฮะ ก็เดี๋ยวลองมาลากเมาส์ให้ดูครับ เนี่ยลากช้าๆก็แบบเซนเซอร์ก็นิ่งๆดีนะครับสำหรับ Avago ตัวนี้นะฮะ เป็นเซนเซอร์จากทาง Avago แต่ว่าไม่ได้ระบุว่าชื่อรุ่นอะไรนะครับ ลากเร็วๆก็ไม่มีปัญหานะครับ ใช้กับแผ่นรองเมาส์ TT Sport Radon นะครับ นี่ฮะ โอเค ผ่านในเรื่องของการ test เซนเซอร์การอ่านกับตัวเมาส์ pad ไปอย่างดีนะฮะ ก็ลองมาดู การใช้งานจริงนะครับผม นี่ฮะ ด้วยความที่เจ้าทรงเขาเนี่ยมันเป็นทรงแบบ เขาเรียกว่าไง คือทรงเรียบๆง่ายๆครับ แต่ว่าออกแบบมาในเรื่องของตัวนี้ได้เป็นอย่างดี แต่ว่า มันจะทำให้เราปรับตัวได้ง่ายสำหรับเมาส์แบบทรงนี้นะฮะ เรื่องน้ำหนักก็สามารถปรับจูนได้ด้วย ใครที่รู้สึกว่ามันหนักไปเนี่ย แต่ผมเนี่ยใส่เต็มนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่มือไม่นิ่งมาก ก็ให้เมาส์เนี่ยช่วยถ่วงน้ำหนักมือไว้นะครับ ค่อนข้างชอบเลยนะฮะ ใช้งานแล้วแบบรู้สึกดีนะครับ เป็นเมาส์ ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวลองยิงให้ดูเนี่ยฮะ ไกลๆใกล้ๆนี่ก็คือสามารถควบคุมเป้าได้ ยอดเยี่ยมนะฮะ ยอดเยี่ยม โอเค ต้องสลับปืนทำไมบ่อยๆฮะ อีกสักตัวนึงแล้วกัน นี่ฮะ ไกลๆก็ยิงไม่มีปัญหา โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า tt eSPORTS VENTUS นะครับ เป็นไงบ้างครับถือว่าไม่เลวนะสำหรับในเรื่องของการตั้งค่าที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ ที่สามารถจะตั้งค่า ปุ่มต่างๆ ได้เกือบทุกปุ่มบนตัวเมาส์นี้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมก็รู้สึกได้หลังจากที่ใช้งานไปสักพักใหญ่ๆนะครับ ก็เวลาจับเมาส์เนี่ยเราจะไม่รู้สึกแบบอึดอัดหรือว่า เหนียวมือหรือว่าเหนอะหนะมือเท่าไหร่เพราะว่าตัวระบายอากาศตรงนี้เนี่ยช่วยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของเซ็นเซอร์ที่นิ่งอย่างที่เห็นไปนะฮะก็ใช้งานได้ดีนะฮะใครที่คิดว่ามันจะหนักไหมมันดูเหมือนแบบเป็นอลูมิเนียมมันเป็นแค่พลาสติกนะครับผมแล้วก็น้ำหนักเนี่ยถือว่าพอดีมือแล้วก็สามารถปรับน้ำหนักได้ที่ตุ้มน้ำหนักที่บอกไว้นะครับผมก็ขนาดเนี่ยพอดีมือเลยทีเดียวสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็หากใครที่สนใจครับสำหรับเจ้า tt eSPORTS VENTUS ตัวนี้เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้านเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำโดยทั่วไปนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มา ทาง Leave หนใดถ้า Let me leave you หนใดมีจริงใช่ไหมหัวใจฉันไม่รู้ดี มันอาจเป็นเพียง